สวัสดีครับ บรรยากาศเช้าๆวันนี้ก็เข้าครัวนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ฝนตกนะครับ ตอนเช้าๆ บรรยากาศ เย็นๆมาตั้งแต่ประมาณสัก6 โมงกว่าๆเมื่อวานนะครับ แล้วก็กลางคืนก็ปล่อยๆแล้วก็หนักเป็นบางช่วงนะครับเช้านี้ เดี๋ยวเราจะมาทำผัดผักบุ้งนะครับ ไฟแดงเก็บมาจากทุ่งนานะครับ ซอสหอยใส่ยังตรงนี้
ย่างใส่แต่
ที่
ใส่แต่อะไรนะ อันนั้นอะ
ใส่เต้าเจี้ยว
เต้าเจี้ยวเออนะ
นะครับก็เฟื่องก็ปรุงรสไว้รอแล้ว ผมก็มีหน้าที่ผัด
มีพริกกับเต้าเจี้ยวแล้วก็เติมเพิ่ม
เติมเพิ่มอีกนิดหน่อย อันในน้ำเมื่อกี้นี่
นี่น้ำอยู่ในขวดโค้ก
โอ้ครับ ก็เป็นวิถีทุกเช้าวันนี้ไม่ได้ซื้อกับข้าวนะครับ มีน้า เขาเก็บผักมาให้จากทุ่งนาเดี๋ยวว่าจะไปเก็บอยู่วันนี้แต่ว่าติดสายน้องโทรมาจากสมุทรสาครก็เลยคุยกับน้องยาวเลยเป็นเกือบชั่วโมงนะครับวันนี้เช้านี้ แล้วเสร็จจากนี้เราผมจะพาไปดูผึ้งนะครับผึ้งอยู่มาออกลูกมาทำรังหน้าบ้านนะครับอ่ะเดี๋ยวลองผัดกันก่อน หลากหลายกิจกรรมนะครับสำหรับเช้านี้ เฮ้ย เอาไม่ต้องไฟแดงธรรมดา ผักบุ้งนี่อ่อนมากเลยยอด เก็บมาแบบ ใหม่ๆเมื่อเช้าเนี่ยครับ เนี่ย น้าก็บอกให้ผมไปเก็บอยู่กับเพื่อน เดี๋ยวรอถ้ามีโอกาสว่างๆวันนี้ก็จะไปเห็นบรรยากาศเมื่อวานก็เก็บสายบัวมานะครับ มีช่องเฟื่องฟ้า Channel เขาลงไปแล้วนะครับแกงสายบัวใส่ แกงใส่กะทิสายบัว แต่ว่าผัดผมต้องผัดให้มันสุกหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพ่อแม่จะเคี้ยวไม่ได้นะครับเหมือนเราที่อยู่ใน เมืองไม่ได้เราก็ต้องคิดถึง ให้มันสุกๆเอาแบบกรอบๆไม่ได้ ไม่ต้องชิมครับมั่นใจ เอาไม่ต้องเติมน้ำนะครับเอางี้แหละแห้งๆเติมไหม นิดนึง
นิด
คลุกคลิก
คลุกคลิก
น้ำคลุกคลิกหน่อย
เติมนิดนึง
ให้มันพอได้ ตักแต่ราดข้าวหน่อยอ้าวเริ่มไอแล้วมือกล้องเรา อ่ะเดี๋ยวเราเสร็จจากตรงนี้เราไปเที่ยวหน้าบ้านดูผึ้งดูบรรยากาศช่วงเช้าๆตอนฝนตกนะครับ ทำกับข้าวสายหน่อยวันนี้ ติดสาย โทรมาขอที่อยู่ ส่งของมาให้กินปลาหมึกแห้งของมหาชัยเราไม่ได้ไปปีกว่าเอาเดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านกันติดจากตรงนี้ เดี๋ยว ไม่ต้องกินนะครับ รวดเร็วทันใจ เดี๋ยวเราไปดูหน้าบ้านว่า พาไปดูรังผึ้งหน้าบ้าน มันมาอยู่ใหม่ในต้นมะกรูด อันนี้ก็ได้ผัด ผักบุ้งแล้วก็ผัดขิงของเฟื่องผัดไว้เมื่อกี้นะครับคนละเมนู นะครับคนละรสชาติเดี๋ยวไปดูหน้าบ้านกันไป
ค่ะไปไต
มาอยู่ในต้นมะกรูดหน้าบ้านนะครับ เพิ่งเห็นเมื่อเช้านี้เองครับนี่ ออกมาเดินหน้าบ้านเลยเห็นนะครับนี่ครับ มีรังนกสองรังด้วยนะครับนี่ครับ นู่นอีกรังหนึ่ง โอ้ผมก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับนี่คือความเป็นธรรมชาติของผึ้ง ที่มาอาศัย อยู่ในบ้านอยู่ ต้นมะกรูดหน้าบ้านในวันนี้นะครับปลวกขึ้นเล้านะครับ นะ บ้านคุณยายฝั่งตรงข้ามนะครับกำลัง กันอยู่ป้องกันอยู่ เดี๋ยวไปดูกัน มองไม่เห็นนะครับนี่ ขึ้นมาทำรังซะใหญ่เลย ข้างเราเนี่ยกำลังจัดการอยู่นะครับ มันมีใหม่เนาะมันกานี่ตี
อืมไม่หยัง
น้ำมันบ่
อันนั้นหญ้าเขา
โอ้ยากค่ะ
หญ้าเข้ามาแรง
อยู่ข้างบ้านนะครับเพิ่งเห็นคุณยายเพิ่งเห็น ต้องรีบกำจัดเลย ต้องรีบเลยโอ้มันขึ้นเบิดเลยตัวนี้เช้านี้ก็ขึ้นตัวนี้
ที่บ้านแกเช้านี่ยังคุยงานประตู เราน่ะให้แกถึง
โอ้
กูก็เห็นบ่ได้กูก็เห็นแต่ทำนี่
สวนผักป้านะครับเมื่อคืนฝนได้ตกมา หนักพอสมควรนะครับชุ่มฉ่ำเลยนะครับตอนเช้าๆก็ยัง ท้องฟ้าครึ้มอยู่นะครับนี่ประมาณ8 โมงนะครับ ท้องฟ้ายังไม่มีแดดนะครับวันนี้บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับแล้วก็มีดูความเป็นธรรมชาติ แวดล้อมรอบๆบ้านนะครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ